เทียนครับ หยดเทียนอย่างนั้นเนาะเป็นเลขอย่างนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวเลขนะครับ เทียนมันหล่นลงมาตรงขันพอดีครับ โอ้ตรงแก้ว ผมก็เลยจุดไฟ เพื่อเลขธูปเทียนเพิ่นสิให้โชค หูชื่อว่า เป็นตัวเลขครับชัดแจ๋วเลยหมุนพร้อม นี่ครับ เห็นเป็นเลขได้ครับ ยังยังชัดเลยครับ ผู้ใดเป็นเลขตัวใดก็ขอให้ออกขอให้ถือทุกคนครับ
เหมือนหนึ่งหกเนาะ นี่มีหนึ่ง มีหก หกมันมีหาง เห็นไหม
อืม
มันหนึ่งหกเนาะ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่ม กว่าแล้วครับ มื้อนี้วันที่สอง มีนา หกห้าครับ ผมก็มาขอโชคเจ้าที่ตายายนะครับเนาะ ที่ผ่านมาหลายงวดเราให้แทบจะทุกงวด งวดที่แล้วที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมไม่ได้ขอครับ ผมเว้นไปหนึ่งงวด งวดนี้ก็จะมาขอโชคเจ้าที่ตายาย เหมือนเดิมครับ ขอโชค ขอเลข งวดวันที่สิบหกมีนาหกห้า เด้อตายายเด้อ ขอเลขออกมาตรงๆ สาธุ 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 ผมก็จะขอจุดธูปขอโชคตายายนะครับ หลายงวดที่ผ่านมาเราก็ให้โชคสองตัวล่าง ส่วนมากครับจะออกเลขล่างครับ ออกเลขล่างน่ะส่วนเยอะ งวดเมื่อกี้ก็ถือว่าผมได้โชคกับเราอยู่ครับศูนย์เจ็ดแต่ก็ได้บ่หลาย งวดนี้ขอให้ทุกคนที่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่ให้เพิ่นได้รับโชคใหญ่ๆเด้อตายายเด้อบ่ว่าจะเลขตัวใดครับที่ผมขอในมือนี้วันพระบ่ว่าจะเป็นสองตัวท้ายหรือสามตัวตรง ในเลขธูปดอกนี้ออกมาตรงเด้อตายาย สาธุ สาธุ สาธุเดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปครับ เลขธูปตัวแรกครับ เลขเก้าครับ เลขธูปอิหยังคือสิมาตัวน้อยแท้อย่าบอกได้ว่ามีสี่ตัวเลขธูปตัวนี้ ตัวแรกครับคือเลขเก้าเดี๋ยวลุ้นเราลุ้นตัวที่สองครับอ๋อตัวที่สองคือเลขสองครับ เลขเก้าเพิ่นน้อยหน่อยเลขสองมันคือบักใหญ่ใหญ่คือบสมดุลกันเลยเก้าสองเก้าสองนะครับนี่รอลุ้นเลขธูปต่อหน้าผมครับนี่เก้าสองหรือหกสองรอลุ้นตัวที่สามครับเจ้าที่ตายายงวดวันที่สิบหกมีนาหกห้าขอโชว์ออกมาตรงเด้อตายายเด้อเอาให้แตกคักๆอีกงวดนี้เงินแสนเคยรับได้ก็ได้แล้วงวดนี้ขอเงินแสนอีกจักงวดคักๆเด้อตายายเด้อสีทุ่มทุนซื้อ <laughs> รอลุ้นตัวที่สามครับมาเป็นหนึ่งแปดอยู่ใส่
อันนี้คือเลขแปดนี่ไง
อืม
นี่แปด อันนี้หนึ่ง นี่ นี่มันเป็นแถวเดียว
ผู้ใดแนมเห็นเป็นเลขตัวใดก็ลองพิจารณาบ้างนะครับเด้อ อันนี้เลขหยดเทียนครับ เลข เทียนเพิ่นหล่นลงมาผมก็เลยจุดครับ มาหาคนเห็นมาหา ได้เลขตรงๆนะครับเนาะ หมอที่หนึ่งมีนาโอ้สิบหกมีนาหกห้าครับ เลขธูปตัวที่สามครับ เลขเก้าครับ เก้าสองเก้า เก้าสองเก้าหรือจะเป็นหกสองเก้าหรือสองหกบ่ สองหกสองเก้านะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาบนนะครับเด้องวดวันที่สิบหกมีนาหกห้าครับ เลขตัวใดก็ขอให้ออกตรงเด้อ ตายายเด้อ ขอให้ทุกคนเพิ่นได้โชคนำ เก้าสองออกแล้วเรื่องวันนี้สิมาสองเก้าตรงๆเลยนี่บ่ หรือจะมาอีกบ่งวดนี้ ขอตรงๆเนาะตายายเนาะงวดนี้สาธุสาธุสาธุ ก็ลองใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับนำเสนอทุกคนเบิ่งเพื่อเป็นตัวเลือกเพื่อเป็นแนวทางครับ ที่ผ่านมาเล่ากับให้โชคจะแทบจะทุกงวด งวดที่ผ่านมาผมบ่ได้ขอครับ งวดนี้ผมมาขออีกงวดครับ สาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนมีโชคนะครับเนาะวันพระ สิบหกนี่ขอให้ทุกคนถูกเลขถูกหวยครับ ซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ทุกคนถือรางวัลใหญ่ๆนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุ